สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ วันนี้ร้านชื่นชมพระบ้านของเรานะคะ พี่ๆจ๋ามีพระสวยๆมาแบ่งปันกันนะพี่ๆค่ะสนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง ห้า แปด สอง นะพี่ๆจ๋า ไอ ดี ไลน์ นะคะจะเป็น T O O N นะคะ N U N แล้วตามด้วย สองห้าสามศูนย์ นะพี่ๆนะ ทางร้านของเรานะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะ ยังไงร้านของเราฝากกดไลค์นะคะพี่ๆค่ะกดแชร์นะ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อต่อไปนะคะพี่ๆจ๋าเนาะ วันนี้นะคะร้านของเรามีผ้าสวยๆมาแบ่งปันกันใหม่ๆเยอะแยะเลยนะคะ ใหม่เก่าคะเข้ากันไปนะพี่ๆขานะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้ชอบให้ถูกให้ถูกใจกันก่อนนะ อ่าร้านของพระของเรานะคะพี่ๆขาต่างที่มาต่างวาระกันนะทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างนะคะพี่ๆขาไงน้องรบกวนดูให้ใช่ดูให้ถูกใจก่อนนะคะพี่ๆขาเพื่อไม่ให้ <coughs> เดี๋ยวนะพี่ๆขา ไม่ค่อยจะดีเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะนะคะ อย่าลืมนะร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางจะส่งฟรีนะพี่ๆนะนะ <coughs> ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยนะ รายการแรกนะคะจะเป็นสมเด็จนะคะพี่ๆค่ะได้มาใหม่เลยนะคะพี่ๆค่ะได้เป็นพระสมเด็จนะคะนี่สมเด็จวัดระฆังนะพี่ๆค่ะดูนะคะ นี่เนื้อเก่าๆเกินเลยนะพี่ๆค่ะได้เข้ามาใหม่เนาะ ดูนะนี่นะคะ ได้เข้ามาใหม่นะคะพี่ๆค่ะเนื้อเก่าๆนะคะ พิมพ์ใหญ่นะพี่ๆค่ะน่าจะพิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะในเกตทะลุซุ้มนะคะนี่น้องก็เพิ่งจะมาสังเกตดูว่าเกตทะลุซุ้มนะคะพี่ๆจ๋า ดูนะคะนี่ สวยๆเลยพี่ๆจ๋าดูนะ นี่นะคะ ได้เข้ามาใหม่เลยนะคะพี่ๆค่ะวันนี้ได้เข้ามาใหม่หลาย หลายอย่างเลยนะหลายองค์เลยนะคะพี่ๆค่ะนี่ดูนะคะ สมเด็จวัดระฆังซุ้ม ไอพิมพ์ใหญ่นะคะ เกศทะลุซุ้มนะพี่ๆค่ะดูนะคะ เนื้อเก่าๆดูนะ นี่เก่าๆเลยนะคะพี่ๆค่ะดูนะนี่ ดูนะสวยเลยนะรายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทนะพี่ๆจ๋าห้าร้อยบาทเนาะรายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสีนะพี่ๆค่ะร้อยเอ็ดเนาะเป็นเนื้อหลอกทองแดงนะพี่ๆค่ะนี่ตอกโค้ดนะไว้ที่สังคตินะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่ ดูนะ เดี๋ยวแป๊บนะคะพี่ๆค่ะสวยเดิมเลยพี่ๆค่ะเนื้อทองแดงนะคะเนี่ย นี่ดูนะหูห่วงปิ้นๆเลยนะคะพี่ค่ะออกปีหนึ่งแปดนี่จะมีขีดนะคะนี่ มีขีดตรงด้านนี้เนาะนี่โอ้มันเป็นรอยเดี๋ยวแป๊บนะพี่ๆค่ะเป็นรอยมือน้องเนาะ แป๊บนะคะ เหมือนเหงื่อออกมือ เป็นรอยเลยแป๊บนึงนะพี่ๆค่ะน้องเช็ดให้เนาะ เป็นรอยมือนะคะพี่ๆค่ะโทษทีนะ นี่นะพี่ๆจ๋าดูนะสวยเดิมเลยพี่ๆขาดูนะคะนี่หูห่วงปิ้นๆมีเส้นขีดนะคะพี่ๆขามีเส้นขีดนี่ด้านนี้เนาะ นี่ดูขอบนะคะพี่ๆจ๋าด้านข้างนะสวยเลยนะ นี่นะ หน้าตาคมชัดนะคะพี่ๆค่ะหน้าตาคมชัดนะหลวงพ่อทองมานะรายการนี้ต้องเอาห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทเนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นนี่เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะคะรุ่นผ่าปากนะคะพี่ๆค่ะหรือว่าเรียกว่าเหรียญเลื่อนนะปีศูนย์แปดนะพี่ๆค่ะดูนะคะนี่ เส้นผ่าปากคมชัดนะคะเนี่ย ดูนะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมปีศูนย์แปดเขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนนะคะพี่ๆค่ะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะ เนื้อกระไหลทองสวยๆนะคะพี่ๆขาดูนะนี่ สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญเสมานะคะหลวงพ่อทวดดูนะพี่ๆจ๋าดูนะเนี่ยตัวหนังสือคมชัดเลยนะ เส้นผ่าปากคมชัดนะรายการนี้น้องเอาห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบ นะคะ ดูนะเหรียญหลวงพ่อทบนะคะพี่ๆขาดูนะเป็นเนื้อออกจะแบบลมดำนะคะพี่ๆขาลมดำแบบสวยๆเลยนะพี่ๆขาเนี่ย เงาเงานะนี่ต่อโค้ดไว้ที่สังคตินะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่วัดโบสถ์โพทอง ดูนะคะพี่ๆจ๋าตัวหนังสือคมชัดนะคะหลังยันห้า เหรียญนี้ออกปีหนึ่งแปดนะพี่ๆขาออกปีหนึ่งแปดเนาะนี่ดูนะ ดูนะคะดูนะเนี่ยเป็นขอบสตังเลยนะคะพี่ๆขาออกออกเอ๊ะคล้ายๆขอบสตังไหม ดูนะคล้ายๆนะตัวหนังสือจะไม่เหมือนใครนะพี่ๆจ๋าหลวงพ่อทบนะคะดูเนี่ย ดูนะหน้าตาคมชัดสวยเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูนะ รายการนี้น้องเอาห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ๆจ๋าห้าร้อยบาทเนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสวนนะคะพี่ๆจ๋าหลวงพ่อสวน นี่นะคะ หลวงพ่อสวนวัดสำโรงนะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่ เนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะจะมีโค้ดด้านล่างนะคะนี่หน้าตาคมชัด เดี๋ยวดูนะคะวัดสำโรงนะคะพิบูลจังหวัดอุบลนะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่ปีออกปีสองศูนย์พี่ๆหาดูเนี่ยจะมีเส้นขีดเนี่ยดูนะ ตรงตัวหนังสือเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูนะเนี่ย นี่ ดูขอบด้านข้างนี่ก็สวยนะคะพี่ๆจ๋าขอบด้านข้างนี่สวยเลยนะ นี่ดูนะ ดูนะคะพี่ๆจ๋าสวยเดิมเลยเนาะรายการนี้น้องเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพอค่ะพี่ๆจ๋าสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตนะ พิมพ์ขอเบ็ดนะคะพี่ๆขาเนื้อทองแดงมาสวยๆเลยนะคะนี่ออกปีสองสี่หกเก้านะพี่ๆจ๋าออกปีสองสี่หกเก้าวันนี้มือเหมือนไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะพี่ๆขาดูนะนี่โทษทีนะคะ พิมพ์ขอเบ็ดนะคะพี่ๆขาเนื้อทองแดงนะคะเก่าๆสวยๆเลย นี่ขอบด้านข้างนะคะเป็นขอบเหมือนขอบเลื่อยนะ เมื่อกี้พูดผิดไปทีแล้วค่ะว่าเป็นขอบสตังค์นะคะเป็นขอบเลื่อยนะคะพี่ๆขาดูนะ หน้าเหรียญย่นๆนะคะพี่ๆขาดูนะคะนี่หน้าตาคมชัดรายการนี้น้องเอาห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ๆขาห้าร้อยบาทพอนะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆขานี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเสือ วัดสามกอนะพี่ๆจ๋าดูนะคะหลวงพ่อเสือวัดสามกอ เป็นเนื้อออกเขาเรียกนะเนื้อกระไหลเงินนะคะพี่ๆขาเนื้อกระไหลเงินสวยๆนะคะนี่จะมีเส้นขีดตรงปากนะมุมปากนะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่ ขีดตรงมุมปากนะออกปีสองสี่เก้าสองนะคะพี่ๆขาเป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะนี่เพิ่งได้มาครั้งแรกเลยนะเนี่ยเนื้อกระไหลเงินแบบนี้นะคะหลวงพ่อเสือวัดสามกอเนาะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ขาเนื้อกระไหลเงินเพิ่งเคยได้เข้ามาเหมือนกันเนาะ ดูนะคะนี่สวยเดิมเลยพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอห้าร้อยบาทพอนะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจ๋าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อขอมนะคะพี่ๆขาหลวงพ่อขอม วัดไผ่โลงวัวนะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่ครั้งนี้เพิ่งได้เข้ามาเหมือนกันนะคะครั้งแรกเลยเพิ่งเพิ่งเจอนะพี่ๆขาบ้านนี้เนี่ยมีพระสวยๆเนาะ ดูนะคะ นี่ดูนะสวยเดิมเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่ ออกปีสองสี่เก้าเจ็ดนะคะพี่ๆขาดูขอบเนี่ย สวยเลยนะ นี่ดูนะคะพี่ๆขาหลวงพ่อขอมเนาะรายการนี้น้องขอห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ๆขาห้าร้อยบาทพอนะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุย วัดคงคารามนะพี่ๆขาเป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ๆขาดูนะคะนี่ ดูนะหน้าเหรียญสวยๆเลยออกปีสองสี่หกห้านะเป็นบล็อกโมไม่มีไส้นะคะพี่ๆขาเป็นไม่มีไส้เนาะ ดูนะคะเดิมเลยนะคะพี่ๆขาเดิมๆเลยเหมือนจะเป็น นี่ขอบกระบอกนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อฉุยขอบกระบอกเนาะ รายการนี้น้องเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพอค่ะพี่ๆขาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ รายการต่อไปค่ะเป็นเหรียญอุปชารอดนะเหรียญหลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนนะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะเนี่ย หน้าตาคมชัดนะคะเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆขานี่ตัวหนังสือสวยๆเลยนะ ดูนะคะนี่ อักขระยันด้านหลังนะคะนี่สวยเดิมนะคะดูนะ นูนๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่หลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนนะคะพี่ๆค่ะ ดูนะ เนื้อทองแดงมาแบบสวยเลยนะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่ขอบสวยๆเลยนะ นี่ดูนะคะเนื้อสวยมากเลยนะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่ นี่รายการนี้น้องเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพอค่ะพี่ๆค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะคะหลังยันเบี่ยงนะคะพี่ๆจ๋าดูนะนี่ ออกปีสองสี่เจ็ดสองนะพี่ๆขาเนื้อทองแดงดูนะนี่มีเม็ดผดขึ้นหน้าเหรียญด้วยนะพี่ๆขาตัวหนังสือสวยเลยนะคะนี่ ดูนะหลังยันเบี่ยงด้านหลังสวยๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูนะ นี่นะ นี่ดูขอบนะคะพี่ๆขา คมชัดเลยนะ รายการนี้น้องเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพอค่ะพี่ๆขาดูนะ รายการต่อไปนะคะนี่จะเป็นเหรียญจักรเพชรนะคะเท้ามหาพรหมนะพี่ๆขาวัดดอนยานนาวานะ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะพี่ๆขาเนื้อทองฝาบาทดูนะคะนี่เม็ดไข่ปลาล้อมรอบรายละเอียดยังคมชัดอยู่นะคะพี่ๆจ๋ารายละเอียดยังคมชัดอยู่นะดูนะคะนี่ นี่นะคะ ดูขอบด้านข้างนี่สวยเลยนะคะพี่ๆขา จักรเพชรเท้ามหาพรหมเนาะนี่ดูนะคะสวยมาก นี่ดูนะ นี่นะรายการนี้น้องขอห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่จ๋าน้องขอห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะพี่พี่จ๋าจะเป็นเหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะหลวงพ่อปานนะคะวัดบางเฮียนะพี่พี่จ๋าเนื้อกระไหลทองขอบกระบอกนะออกปีสองสี่แปดสามพี่พี่จ๋าดูนะคะนี่ สวยเดิมเลยนะคะนี่มีเส้นขนแมวหน้าเหรียญเต็มเลยนะคะพี่พี่จ๋า นี่ด้านหลังเหรียญนะคะนี่สวยเลย นะคะอักขระยังคมชัดอยู่นะ เป็นขอบกระบอกนะคะพี่พี่จ๋าขอบกระบอกนะคะนี่ ขอบกระบอกสวยๆเลยนะคะพี่พี่จ๋าดูนะคะนี่ นี่นะจะมีเส้นขีดเกินลงมาตรงพอพานด้านล่างนะคะพี่พี่จ๋าดูนะคะนี่ ดูนะ รายการนี้น้องขอห้าร้อยบาทพอค่ะพี่พี่ค่ะห้าร้อยบาทพอนะรายการต่อไปค่ะพี่พี่จ๋าเดี๋ยวนะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ผางนะคะ หลวงปู่ผางวัดอะไรอุดมคงคาคีรีเขตนะพี่ๆค่ะดูนะคะนี่เป็นเนื้อลมดำนะนี่นะคะ เนื้อลมดำมาสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะดูนะอ่ารายการรายการนี้จะเป็นบล็อกสระเอคอติ่งนะพี่ๆค่ะเป็นบล็อกคอติ่งเนาะ ออกปีหนึ่งสองนะพี่ๆค่ะปีหนึ่งสองนะคะนี่หูห่วงปิ้นๆกันเลยนี่มีเส้นขีดทางด้านหลังเนาะ นี่ดูนะคะ ดูขอบเนี่ยพี่ๆค่ะสวยเลยเนื้อลมดำมาแบบสวยๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่ บล็อกสระเอคอติ่งนะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่สวยเดิมเลยนะ รายการนี้น้องขอห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆจ๋าห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสายนะคะหลวงพ่อสายวัดพยัคฆารามนะคะพี่ๆขาหรือว่าวัดเสือเนาะเหรียญนี้ออกปีสองสี่แปดสองนะคะพี่ๆขาสองสี่แปดสองเนาะ นี่ดูนะหลวงพ่อสายนะคะนี่เป็นเหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่ๆขา เก่าๆเลยนะแต่ว่ารายละเอียดก็ยังคมชัดมองเห็นอยู่นะ นี่นะคะดูขอบด้านข้างนี่สวยเลยนะเป็นอ่าน่าจะเป็นเนื้อ ทองแดงนะพี่ๆค่ะจะเป็นทองแดงออก กระไหลทองนะคะพี่ๆจ๋าดูนะนี่ สวยเลยนะคะเป็นเหรียญหันข้างนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอสี่ร้อยห้าสิบบาทพอจะไปสี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพาน วัดโปร่งกระสังนะคะพี่ๆค่ะเป็นรุ่นหนึ่งเนื้อลมดำเนาะ นี่เนื้อลมดำสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่หน้าตาคมชัดนะ รายละเอียดหน้าเหรียญยังคมชัดอยู่นะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่ นี่ดูนะ นี่นะคะออกปีสองห้าหนึ่งเก้านะพี่ๆค่ะดูนะคะเนี่ย อักขระยันด้านหลังยังสวยคมชัดตัวหนังสือสวยคมชัดนะ นี่ดูขอบด้านข้างนะคะพี่ๆขาสวยเดิมเลยนะ รายการนี้ขอสี่ร้อยบาทพอค่ะพี่ๆจ๋าเอาสี่ร้อยบาทพอนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆขาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่ๆขาดูนะคะนี่เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะจะมีจานนะคะด้านหน้านี่ดูนะคะ จานด้านหน้าซ้ายขวานะพี่ๆขาจานด้านหลังนะคะดูเนี่ยเป็นหูในตัวนะคะพี่ๆขาหูในตัวนะ นี่นะคะหูห่วงออกจะปิ้นๆหน่อยนะพี่ๆจ๋าดูนะคะเนี่ย ขอบด้านข้างก็สวยนะ นี่ดูนะ เนื้อทองแดงสวยๆมาเก่าๆหน้าตาคมชัดเลยนะพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทพอนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะวัดจุฬามณีหลังยันห้านะพี่ๆจ๋า นี่นะคะจะตอกโค้ดนะคะ ต่อโค้ดนะคะไว้ที่สังคติด้านหน้านะด้านหน้าเหรียญเนี่ยจะมีเส้นขีดนะคะพี่ๆค่ะ นี่ดูนะ ตัวหนังสือสวยคมชัดเลยนะ เหรียญนี้นะคะนี่ออกปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะหลังยันห้านะคะพี่ๆขาดูนะคะเนี่ย ด้านหน้าจะตอกโค้ดไว้ที่สังคติแบบลึกๆเลยนะเกือบแบบทะลุไปแทบจะไปด้านหลังเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่ นี่นะ ขอบก็สวยนะคะพี่ๆขาดูนะคะเนี่ย รายการนี้น้องเอาสี่ร้อยบาทพอค่ะพี่ๆจ๋าเอาสี่ร้อยบาทพอนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่ๆขาด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะดูนะคะ นี่ดูนะน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่ๆขาเนี่ยส่องเข้าไปด้านในสวยเลยนะคะนี่ ตัวหนังสือสวยคมชัดนะคะพี่ๆขาเขาเลี่ยมกรอบมาแบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่กรอบก็สวยนะคะพี่ๆขากรอบก็สวยนะคะ น่ารักเลยนะเอาไว้ให้ลูกหลานนะคะแฟนนะคล้องนะ ดูนะคะเลี่ยมกรอบใส่กรอบมาให้เลยนะกรอบทองนะพี่ๆขาแต่ไม่ใช่ทองแท้นะ ดูนะคะไม่ใช่ทองแท้นะคะพี่ๆขาดูเนี่ยสวยเลยเห็นไหมขึ้นกล้องเนี่ยยังสวยเลย รายการนี้น้องเอาห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ๆจ๋าเอาห้าร้อยบาทพอนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ฟั่นนะคะ นี่หลวงปู่ฟั่นนะพี่ๆค่ะเหรียญนี้เป็นรุ่นสองนะพี่ๆค่ะรุ่นสองวัดบ้านนาหัวช้างสกลนครนะพี่ๆจ๋านี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ๆค่ะหลวงปู่ฟั่น พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะพี่ๆค่ะดูด้านหน้าเนี่ย ใต้คางเนี่ยจะมีเส้นขีด ใต้คางคมชัดเนี่ยด้านหลังมีเส้นเสาอากาศคมชัดนะพี่ๆจ๋าดูนะคะเนี่ย หน้าตาคมชัดเลยนะคะ เป็นรุ่นสองนะพี่ๆค่ะรุ่นสองนะปีศูนย์เจ็ดนะคะรุ่นสองสิทธิ์ทอสร้างถวายนะพี่ๆค่ะ เนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะ วัดบ้านนาหัวช้าง สกลนครน่าจะเป็นที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำนะ นี่ดูนะ นี่ขอบก็สวยๆหนาๆเลยนะคะพี่ๆขาเหรียญหนาๆเลยนะ นี่ดูนะรายการนี้น้องเอาห้าร้อยบาทนะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทเนาะรายการต่อไปค่ะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพ่อท่านเขียวนะวัดถลงมนปีหนึ่งสามนะพี่ๆขาดูนะคะนี่ เหรียญนี้เนี่ยโอ้โหได้มาแบบนี่เลย เก่งแย่งกับเข้ามาเลยนะเนื้อทองแดงเนี่ยพี่ๆจ๋าดูนะ ออกปีหนึ่งสามนะคะพี่ๆขาวัดถลงมนเนี่ยหูห่วงปิ้นๆเลยนะเนี่ยมีเส้นขีดเนี่ย ตรงมุมยันนะคะพี่ๆขาดูนะคะนี่ นี่ขอบด้านข้างก็สวยนะ นี่นะคะดูนะพี่ๆจ๋า ดูนะนี่ พอท่านเขียววัดทะลงมนเนื้อทองแดงนะคะจมูกเป็นสันคมๆเลยนะพี่ๆจ๋าดูนะนี่รายการนี้น้องเอาห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆจ๋าเอาห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเนื้อเหรียญเนื้อลมดำนะ นี่นะคะชินราชนะคะหลังนเรศวรนะคะพี่ๆขาชินราชหลังนเรศวรเนาะนี่นะคะ ซุ้มใหญ่ๆนะคะพี่ๆขาซุ้มใหญ่ๆเต็มๆหน้าตาคมชัดนะด้านหลังเป็นพระนเรศวรนะคะท่านกำลังหลั่งน้ำทักษิโณทกนะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่ สวยเดิมเลย นี่นะคะขอบด้านข้างก็สวยนะพี่ๆคะคมชัดกันเลยนะคะเนี่ย นี่นะ รายการนี้น้องเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพอจะพี่ๆค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทพอนะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะ หลวงพ่อแพรนะคะวัดพิกุลทองนะคะพี่ๆค่ะจะมีตอกโค้ดเลขเก้านะคะไว้ด้านหน้าเนาะ เป็นเนื้อลมดำนะคะพี่ๆค่ะดูนะคะนี่ นี่นะคะด้านหลังตัวหนังสือสวยคมชัดนูนๆเลยนะจะมี เม็ดผดขึ้นหลังเหรียญด้วยนะพี่ๆค่ะนี่เหรียญจตุรพิธพรชัยนะ นี่นะคะด้านข้างก็สวยขอบนี่ด้านข้างก็สวยเป็นแบบคล้ายๆขอบเลื่อยนะพี่ๆจ๋าดูนะคะ นี่ดูนะ รายการนี้น้องเอาสี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆนะน้องเอาสี่ร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะเป็นเหรียญหูเชื่อม ห่วงเชื่อมนะพี่ๆจ๋าดูนะคะเนี่ย หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะจะเหรียญนี้จะเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะคะพี่ๆค่ะพิมพ์หน้าหนุ่มนะเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะดูนะ นี่นะคะอุปชาม่วงนะนี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆนะคะพี่ๆจ๋าเนื้อทองแดงนะ ในขอบกระบอกนะคะพี่ๆค่ะด้านข้างเป็นขอบกระบอกนะ นี่ดูนะ รายการนี้น้องเอาสี่ร้อยบาทพอค่ะพี่ๆค่ะสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีนะหรือว่าหลวงพ่อสดนะคะวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่ เนื้อทองแดงมาแบบสวยนะคะดูนะคะพี่พี่จ๋าสวยเลยนะ นี่จะเป็นเหรียญที่ระลึกในการถวายภัตตาหารนะเนื้อทองแดงนะคะพี่พี่จ๋า นี่ขอบด้านข้างก็สวย นี่ดูนะรายการนี้น้องเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพอค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นเหรียญ หลวงปู่สุขนะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ๆขาหลังยันสามนะดูนะเป็นเหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆขาเนื้อทองแดงนะรายการนี้ออกปีสองสี่หกหกนะคะ นี่ตัวหนังสือคมชัดนะคะรายละเอียดยังสวยเลยนะ สวยเห็นอยู่นะคะนี่มีเม็ดไข่ปลาล้อมรอบด้านหลังเหรียญนะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่เป็นขอบกระบอกนะคะหลวงปู่สุขเนาะ นี่ดูนะ นี่นะคะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะรายการนี้น้องขอห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆจ๋าห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้อมนะคะหลวงพ่อก้อมวัดโพธาวาสนะพี่ๆขา ดูนะคะเหรียญนี้ออกปีดูนะ สองสี่เจ็ดศูนย์นะเนื้อทองแดงนะพี่ๆขาดูนะคะสวยเลยนะเป็นเหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆขาเนื้อทองแดงนะคะดูขอบนี่สวยเลยนะ นี่ขอบกระบอกนะคะพี่ๆขาขอบกระบอกเนาะ นี่ดูนะ รายการนี้น้องเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเสือเอ้หลวงพ่อเหลือพูดผิดหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะพี่ๆขาดูนะเป็นเนื้อทองแดงดูนะคะหน้าตาคมชัดนะคะในตาคมชัดเลยนะคะพี่ๆขาในตาคมชัดเลย ดูนะออกปีสองสี่เจ็ดเจ็ดนะคะหลังยันใบพัดสวยๆนะคะ ดูเนี่ยวัดสาวชะโงกนะพี่ๆขา ขอบด้านข้างนี่สวยเลยนะ นี่ดูนะคะพี่ๆจ๋าดูนะนี่ เม็ดในตานี่คมชัดเลยนะ รายการนี้น้องขอสี่ร้อยบาทจ้าพี่ๆขาวสี่ร้อยบาทเนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่ๆขาวัดบางกระเบานะนี่ ด้านหลังจะเป็นจอเจริญลาภนะคะพี่ๆขาเหรียญนี้ก็ นานๆได้เข้ามานี่ก็เพิ่งได้เข้ามาอีกรอบนึงนะคะนี่ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะพี่ๆขาออกปีสองสี่ เก้าสี่หรือแปดสี่ สองสี่แปดสี่นะคะพี่ๆขาดูนั้นเนี่ยเป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะ หูเชื่อมหลวงพ่อจาดเนาะ นี่นะคะด้านหลังจอเจริญลาภนะพี่ๆขาดูนะคะนี่หูเชื่อมเนาะ นี่ดูนะคะพี่ๆขาสวยเลยนะ ขอบกระบอกนะคะพี่ๆขาเป็นขอบกระบอกเนาะนี่ดูนะคะ นี่ดูนะ รายการนี้น้องเอาห้าร้อยบาทจ้ะพี่ๆขาเอาห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปรายการสุดท้ายนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดง วัดเข่าบันไดอิฐนะพี่ๆขาเป็นเนื้อลมดำเนาะนี่นะคะออกปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่ๆขาดูนะอายุครบแปดรอบนะคะหลวงพ่อแดง เนี่ยดูด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะอักขระยันนะคะคมชัดนะ เนี่ยดูนะคะ ขอบด้านข้างก็สวย นี่ดูนะคะ ขอบนี่สวยคมชัด นี่นะคะเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงเนาะนี่ดูนะ สวยเดิมเลยพี่ๆจ๋าดูนะคะ ในตัวหนังสือสวยคมชัดเลยนะ ดูนะคะ รายการนี้น้องเอาสี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะน้องเอาสี่ร้อยบาทพอนะ ค่ะพี่ๆค่ะดูให้ชอบกันก่อนนะ ดูให้ใช่นะคะ ถูกใจองค์ไหน รายการไหนนะ โทรมาปิดกับน้องได้เลยนะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าเก้านะคะ สองหนึ่งสี่สองห้าแปดสองนะพี่ๆจ๋า ไอ ดี ไลน์ นะคะ T W O N N U N แล้วตามด้วยสองห้าสามศูนย์นะอย่าลืมนะคะ ร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะพี่ๆค่ะยังไงฝากพี่ๆที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะ ถ้าพี่ๆกดติดตามนะคะ พี่ๆจะไม่พลาด อี พี ที่น้องลงนะ น้องลงคลิปทุกวันนะคะ เวลาหกโมงเช้าของทุกวันนะคะ พี่ๆค่ะถ้าไม่ได้มีธุระไปไหนลงตรงเวลาตลอดนะ ยังไงมารอดูรอชมรอซื้อกันได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะพระสวยๆราคาไม่แพงจับต้องกันได้เลยนะคะ พี่ๆนะ เดี๋ยวยังไงวันนี้น้องลากันไปก่อนละกันนะคะ สวัสดีค่ะ